สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชม Rebel 300 ครับ ตัวนี้เป็นตัว E-Clutch ครับผม ตัวนี้ตัวออกใหม่เลยครับ เรามาดูกันครับผมมีจัดแต่งอะไรไปบ้างครับ อย่างแรกเลยด้านหน้า นี่ครับ ด้านหน้าเราใส่ยางหุ้มโช้คครับผม ใส่ยางหุ้มโช้คเสร็จแล้วก็เราก็เปลี่ยนแฮนด์ครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์10 นิ้วครับผม พร้อมซ่อนสายไฟครับ งานซ่อนสายไฟครับเรียบร้อยครับตัวนี้ แล้วก็ใส่กระจกใต้แฮนด์ด้วยครับผม ตัวนี้เราเปลี่ยนแฮนด์10 นิ้วเราก็จะเปลี่ยนสายคันเร่ง สายคลัตช์แล้วก็ต่อสายเบรกด้วยครับ3 สาย แล้วก็มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังเราก็ใส่เป็นตัวโหลดครับ ตัวนี้เป็นตัวโหลด2 นิ้วครับผม ใส่กับ Rebel ตรงรุ่นเลยครับ ใส่ตัว300ก็ได้500ก็ได้ ใส่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกัน เป็นไงบ้างคันนี้ นี่ครับทรงแฮนด์ ถ้าเราใส่อกด้านหน้าด้วยเราก็จะต้องมีปาดอกนิดนึง ปาดหลบตัวยืดพักเท้า ถ้ามาติดตั้งที่ร้านก็ปาดให้เรียบร้อยครับ ดูรอบๆ โอเค เสร็จเรียบร้อย